สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็มาตามต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับผม ครับงวดที่ผ่านมากับ โอ้เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าเลขวิ่ง สายวิ่งสายลูดเพิ่นกับเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะเด่นรองกันเพิ่นกับเขาครับผมเลขออกเบิ้ลครับพี่น้องเนาะเบิ้ลเก้าเก้าครับกับศูนย์สาม พอว่า ระวังศูนย์เด้อพอตัดศูนย์นี่ศูนย์จะมาเด้อครับผมแต่ว่าเลขเพิ่นจะมีศูนย์อยู่แล้วครับพี่น้องเนาะครับผมตัว ตัวกันเพิ่นจะศูนย์ครับพี่น้องครับผมครับเอามาตามกันต่อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อเสริฐงวดวันที่ยี่สิบสี่มกราคมหกสิบเจ็ดครับผมอย่าเผลออย่าผ่าเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐ เด็ดๆทั้งนั้นครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของพ่อครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพอลาวพัฒนากันเลยครับ
ครับ
พ่อเสริฐครับ
ครับผม
นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม
ครับโอ้ยศูนย์มาอีหลีพอ
<laughs>
รถเห็นศูนย์มาแล้วคิดฮอดพอเลย <laughs> จะตัดศูนย์ออกระวังเด้อตัดตัวไหนมาตัวนั้นมันว่าเอา คือเป็นจังซั่น
กันยังว่าตัดศูนย์ออกกันยังไง
<laughs> โอ้ คำเลยพอ
ก็ก็ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าว่างแนวทางถือกันดอก
ครับ
บนบนประเสริฐไหหน่วยไหหน่วยเก้าแต่ที่ตอนนั้นจับบ่ถือจับบ่ถึงซื่อๆอ้าวว่าผมประเสริฐเน้นเก้า
ครับผม ครับ
บน แต่ว่าล่างล่างเน้นทางศูนย์เพราะว่าหลักหน่วยมันบ่หลุด
ครับ
หลักหน่วยรู้สึกว่าบ่หลุดอ่าอยากให้ เอฟ ซี อ่าติดตามแนวทางหลักหน่วยซะมากกว่าเพราะว่าอ่าบางที่เฮาก็ อ่าเว้าบ่ได้เต็มปาก
ครับผม
ถ้า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ละว่า ตัดตัวใด
<laughs> ครับผมตัดตัวไหนออกตัวนั้นเลย
อ่าก่อน อ่าก่อนอื่นก็อ่าพ่อเสริฐก็ อ่าขอกราบอ่าขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เขามาให้กำลังแรงใจ
ครับ
อ่ารู้สึกว่าอุ่นหนาฝาคั่งอยู่
ครับผม
อ่าพูดให้กำลังใจพ่อเสริฐ อ่า
ครับ
จะให้กำลังแรงใจพ่อเสริฐก็ดีแล้วล่ะก็ถือว่าเป็นอ่าสะพานบุญต่อกัน
ครับผม
อ่าพ่อเสริฐมีแนวทางดีๆก็สิได้ฝากตอน เอฟ ซี ก็สิได้มีกำลังใจสู่ต่อไป
ครับ
เอาเข้าเรื่องเขาเล่าเฮา
ครับพ่อ
อ่าลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หกเจ็ด
ครับผม
ไม่ต้องรอใครมั่นใจปล่อยต่อเลย
ครับ
ตามสโลแกน วิ่งเด่นหนึ่ง
วิ่งเด่นหนึ่ง
รองห้า
รองห้า
กันแปด
กันแปด
วิ่งรูดหนึ่งกับแปดวันวิ่งรูดหลุดมื้อนี้บ่หลุดดอก
ครับผม
อ่าเพราะว่ายังเมื่อวานพ่อเสริฐมั่นใจเจ็ดเสียเหลือเกินเจ็ดมันหลอก
โอ้เนาะพ่อเนาะเจ็ดผมมาเสียดายถ้าเจ็ดมาเนี่ยได้เฮกันตึมเลยครับผม
เจ็ดเจ็ดหลอกเสียเหลือเกินเจ็ดมางามเสียเหลือเกิน
ครับ
อ่า อ่าวิ่งรูดหนึ่งกับแปดเนาะ
ครับผม
อ่า หลักหน่วยเอาหลักหน่วยก้อนบาทที่นี่
ครับ
หลักหน่วยห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
แปดสาม
แปดสาม
เด่นอยู่ที่หากับหนึ่ง
ครับผม
ตัวที่จะมาวินศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ด
อ่าตัวศูนย์กับเจ็ดนี่ตัวที่จะมาวินแต่ว่าหลักหน่วยนี่ห้าหนึ่งแปดสาม
ครับผมศูนย์เจ็ด
อ่า
เลขวิน
ปัจจุบันก็ ชุดจับคู่ล่างก่อน
จับคู่ล่างครับผมเอาเขตจักหน่อย
หนึ่ง หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ห้าห้า
ห้าห้า
หกห้า
หกห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าดีป่ะ
ห้าเจ็ดห้า
ครับผม
สามสาม
สามสาม
สองสาม
สองสาม
เน้นอยู่ที่ห้าห้าครับหกห้า
ห้าห้าและหกห้า
อ่า จับคู่บน
ครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อ่างวดนี้บนหลายหางเนี่ยแต่อ่าตัวที่จะเน้นให้ก็จะเน้น หนึ่งหนึ่งกับหกหนึ่ง
ครับผมหนึ่งหนึ่งและหกหนึ่ง
อ่าหนึ่งกับหกหนึ่งตัวที่จะเน้นให้
ครับ
แต่ว่าอย่าประมาท ตัวตัวไออ่า อย่าประมาทตัวตัวหลักหน่วยเด้อหลักหน่วยอย่าประมาทเด้อ
ห้าหนึ่งแปดสามครับผม
อย่าประมาทหลักหน่วย อ่าจับอ่าบัดที่นี่ก็ชุดสามตัวบน
ครับผมสามตัวบน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
สองเก้าแปด
สองเก้าแปด
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า
อ่าพ่อเสริฐเน้นให้สองหางเคียงๆก็คือ ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็แปดห้าห้า
ศูนย์หกหนึ่งและแปดห้าห้า
อ่าเอาเคียงๆเลย
ครับผม
มั่นใจอยู่ว่าเลขเลขหลักหน่วยหลักหนึ่งนี่คือสิบ่หลุดงวดนี้
ครับ
มั่นใจว่าหนึ่งคือจะบ่หลุด
หนึ่งครับผมพี่น้องมีหลักสิบแม่นๆกับมาจับใส่หนึ่งเพิ่นก็ได้ครับผม
อ่าเน้น อ่าเน้นเน้นใส่หลักหนึ่ง
ครับผม
อ่าถ้าใจพ่อเสือพูดแบบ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 กว้างๆไว้ก็คือ อ่าห้าหนึ่งสามแปดนี่คือหลักหน่วยถ้ามีอาจารย์ที่เพิ่นหลักสิบแม่นๆก็จับใส่โลดเพราะว่า
ครับผม
หลักหน่วยพ่อเสือบ่หลุดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อืมบ่หลุดอยู่แล้วหลักหน่วยให้ฟันธงจริงพ่อเสือก็ฟันไปอยู่ที่หาคำหนึ่งนั่นแหละ
นี่แหละครับผม ครับ ห้ากับหนึ่งต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะหลักหน่วย
แต่พ่อเสือพ่อเสือถึงปล่อยสามตัวไปใช่ป่ะ ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็แปดห้าห้าคือว่ามั่นใจว่าสองตัวนี้น่าจะมาหลักหน่วย
ครับ
ถามว่าเบิ่นมาบ่เบิ่นมาประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์พอเมื่อคืนมันหลอกแล้ว
ครับ มันได้ <laughs> มันมาแล้ว ครับ
เมื่อคืนมันหลอกแล้วหลอกแค่ที่มันเอาเจ็ดมาหลอกคักๆแล้วก็เอาเก้าเก้าเก้ามาออกอีกต่างหาก
ครับ
เออ
โอ้เจ็ด
เอาก็เป็นแล้วดอกเอฟซีก็เจ้าตามด้วยเออฝากเอฟซีแด้ถ้าผู้ใดจะติดตามอ่าแนวทางฮานอยพ่อเสริฐก็ก็โทรศัพท์มาหาพ่อเสริฐได้ว่าจะติดตามทางช่องทางใด
ครับผม
อ่า
เบอร์โทร
หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งครับพี่น้อง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
สี่สามศูนย์เก้า
สี่สามศูนย์เก้าครับ
โทรมาหาพ่อเสริฐว่าจะติดตามฮานอยพ่อเสริฐได้ช่องทางใด
ครับผม
อ่าโอเคเนาะ
ครับ ครับพ่อเอา
เอฟซีเป็นตัวมาแล้วก็รับด้วยรับด้วย
จะลองเบิ่ง ครับพ่อ ขอบพระคุณพ่อเสริฐครับผม
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับพี่น้อง ครับ งบหันกับเขาเก้ากับศูนย์ครับผม ครับ ตัวอ่าหลักหน่วยเพิ่นก็เดินดีครับพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้ได้เด่นหนึ่งรองห้ากันแปดด้วยครับผม ครับ วิ่งรูดหนึ่งกับแปด ชุดหน่วยบน ล่างครับผมห้าหนึ่งแปดสาม ชุดวิ่งกับมีศูนย์กับเจ็ดเข้ามาเพิ่มครับพี่น้องเนาะห้าหนึ่งแปดสามศูนย์เจ็ดครับ เน้นที่ห้ากับหนึ่งด้วยครับพี่น้องครับผมในงวดนี้ ครับเลขบน อ่าเลขล่างเพิ่น เน้นไปหาหากับหกหาครับพี่น้องเนาะเลขล่างกับ อ่าเลขบนก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งกับหกหนึ่งครับผมเลขล่างหาหาหกหา ครับชุดสามตัวศูนย์หกหนึ่งแปดห้าห้าเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะขึ้นให้เด้อครับพี่น้องตัวเลขทั้งหมดครับผมเอาถ้าคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับพี่น้องเนาะก็ติดเพิ่นไว้ครับผมเลขวิน ห้าหนึ่งแปดสามศูนย์เจ็ดนี่ครับผม หรือว่าเลขวิ่งลูดครับผมหนึ่งกับแปด ครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับพี่น้องยี่สิบสี่มกราคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สวัสดีครับ